ดวงรายวันของคนที่เกิดวันพุธนะคะ ประจำวันที่ 1 ธันวาคม 2566 คนที่เกิดวันพุธนะคะ ช่วงนี้คุณมีโอกาสได้ไปกินเลี้ยงงานเลี้ยงฉลองงานเลี้ยงสังสรรค์นะคะ ใครรอเงินจะได้เงินนะคะ ใครที่รอเงินอยู่คุณมีโอกาสได้เงินได้โชคได้ลาภนะคะ ช่วงนี้การเงินคล่องมือ หลายๆคนกำลังคิดอยากจะเอาเงินไปลงทุนทำธุรกิจโรงแรมนะคะทำธุรกิจเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะคะ หรือซื้อขายบ้านนะคะ ในช่วงนี้มีโอกาสที่จะสำเร็จ ช่วงนี้คุณหงุดหงิดง่าย ระวังเรื่องอารมณ์แบกรับปัญหาแบกรับภาระค่อนข้างเยอะ คุณมีโอกาสได้ไปกินเลี้ยงงานเลี้ยงฉลองงานเลี้ยงสังสรรค์การเงินค่อนข้างดีไพ่เงินขึ้นมาเต็มเลยนะคะ คุณมีโอกาสนะคะ ช่วงนี้นะคะ จะมีการหมุนเงินหมุนเงินคล่องนะคะ หลายๆคนกำลังคิดจะเอาเงินไปลงทุนนะคะ จะเอาเงินไปลงทุนนะคะ ลงทุนได้นะคะ ช่วงนี้นะคะ คุณจะได้รับข่าวดีนะคะ แต่ช่วงนี้คุณรู้สึกหงุดหงิดไม่สบายใจกับปัญหาหลาย ๆ อย่าง และปัญหารอบข้างนะคะ สื่อนำโชคของคุณคือเลขที่บ้าน และก็เลขท้ายเบอร์โทรศัพท์ 2 ตัวหลังของคุณให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือสีเหลือง สีส้ม สีเหลือง สีส้ม แล้วก็สีแดงให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณ 3 1 2 4 ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ